ครับผมโดนๆเฮาก็สิเห็นควายดอนนะครับนัดนี้มีหลายในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับ ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาสามานะครับ ทุกเช้าวันเสาร์
ขาย ถือกันนะพวกนี้45,000กันนะ
45,000นะพ่อเนาะครับ
ครับแม่ลูก45,000
แม่ลูก 45,000บาท
ตะกี้ก็ขาย200,000เลยพวกตัวนี้
<laughs>
ไทยคือไทยชีดมาเลย
ลูกผู้นะพ่อนะ
โอ้
แม่มันสิสูงหลายปานใดครับพ่อเนี่ย
135อยู่หรอก
135นะครับ
135นี่ละ
ครับผม
พอได้กินกาแฟน้ำกัน ทำได้ขาย
แม่มันได้ขึ้นได้ทับไปอีปะ
ว่าจากของก็ซื้อมาท่านทับไปที่คำกล้วย
ครับผม
อายุมาท่านอายุ
เอา
กล้วยมันพร้อมอยู่ กล้วยตกมองเพิ่นบ่เลี้ยงบ่ดีปานไหน
ครับ
โอ้ยหมอกไว้หมอกไรบ่มีหมอกยารู้
เดี๋ยวนะ
เขาพอเดียวมาเมื่อคืนนี่
ปลายหางมันถึงอย่างนี้พ่อน
ปลายหางมันบ่ถึงเป็นเฮียนเป็นเฮียนนิดๆ
มันขนมันสิปงบ่คือป่ะ
โป่งตัวเนาะ
ปงอยู่นะ
เออโป่ง
นี่ครับพี่น้องสนใจควายนะครับควาย
40,000ไปเนี่ยอยากต่อได้ไอ้แต่ 20,000พี่ไปเด้อใหญ่หลายเด้อจะได้ซื้อกัน
เห็นไหม <laughs> ครับ เอาไอ้ผมเบิ้งน้ำเนี่ยสูงหลายปานใดไอ้
เออ
วัดเห็นเลย
135
135นะครับไอ้เพิ่นวัดใหายทางพุ่น
35 36นี่ละ จะได้40,000ไปเนี่ยไปเท่าไรก็ได้ แม่ลูกเนี่ย
ที่พ่อว่าหางมันสิปงอยู่นะครับ
ขายตัวเดียว แสนสอง
<laughs> กันว่าติดแสนที่พ่อว่านะครับ
วันนี้ขาย45,000
ครับผมเอายิบ
ตั้งแต่กี่ขายสี่แต่แสนกว่าตั้งกี่
ครับอีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
08
08
03 ตัว
000
78
78
317
317
หอยหวานโพไส้
ครับผมขอบคุณทีมงานพ่อหวานโพชัยนะครับ ทีมงานควายงาม